นิก นายเห็นข่าว Intel ทุ่มเงิน สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทในมาเลเซียไหม โห นี่มันไม่ธรรมดาเลยนะ
เห็นสิเจน เยอะมากจริง ๆ นั่นแสดงว่ามาเลเซียต้องมีของดีอะไรบางอย่างแน่ ๆ ถึงได้ดึงดูด Intel ขนาดนี้ แต่ก็น่าเศร้าใจนะ ที่เห็นแบบนี้แล้วหันกลับมามองบ้านเราอะ
ใช่เลย ฉันว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีมากนะ ที่บริษัทยักษ์ใหญ่แบบ Intel ยังคงเลือกลงทุนในมาเลเซียต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เลยนะ แสดงว่าเขามั่นใจในศักยภาพของประเทศนี้จริง ๆ โดยเฉพาะเรื่องของ supply chain semiconductor เนี่ย
อืม ก็จริง แต่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านนี่มันเยอะมากนะ มันจะคุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวจริง ๆ เหรอ แล้วพนักงานกว่า หมื่นสองพันสามร้อย คนที่เขาจะเพิ่มเข้ามานี่ มาเลเซียมีบุคลากรที่มีคุณภาพเพียงพอ รองรับการขยายตัวขนาดนี้ไหม และประเทศเราละเจน จะมีโอกาสได้เห็นการลงทุนระดับนี้บ้างไหมนะ
ฉันว่าเขาน่าจะประเมินมาแล้วแหละ เขามีแผนยุทธศาสตร์ เอ็น ไอ เอ็ม พี สองพันสามสิบ และยุทธศาสตร์เซมิคอนดักเตอร์แห่งชาติรองรับด้วยนะ รัฐบาลมาเลเซียก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ แสดงว่าเขาก็พร้อมมาก
นั่นแหละประเด็นของเราน่ะเหรอ ทุกวันนี้สร้างตึกยังถล่มเลย ถ้าไปสร้างโรงงานผลิตชิปนี่ สงสัยชิปจะหายก่อนสร้างเสร็จนะ
ก็นั่นแหละนิก แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสเลยนี่นา การลงทุนทั้งของ Intel และ Google ในมาเลเซียเนี่ย ยิ่งตอกย้ำนะว่ามาเลเซียกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหับเทคโนโลยีที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จริง ๆ เศรษฐกิจเขาก็น่าจะคึกคักขึ้นอีกเยอะเลย
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเจน แต่ฉันก็ยังกังวลเรื่องการแข่งขันและผลกระทบต่อตลาดแรงงานในภูมิภาคนี้อยู่ดีน่ะ เราต้องรอดูผลลัพธ์ในระยะยาวต่อไปนะ แต่สำหรับประเทศไทยแล้ว โอกาสแบบนี้นี่คงยากจริง ๆ นั่นแหละ
ก็นั่นแหละนิก แต่ฉันก็ยังมองว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับมาเลเซียและภูมิภาคนี้โดยรวมเลยนะ ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีประเทศไทยเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรจากมาเลเซียก็ได้นะ ว่าทำไมถึงดึงดูดการลงทุนระดับโลกได้ขนาดนี้ หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะมีกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งพอจะดึงดูดการลงทุนใหญ่ ๆ แบบนี้ได้บ้างนะ